ร้านห้างทองแท้เยาวราช ร้านนครบาร์เบอร์ 2 นะครับ พ่อสุนทร ลูกชัยภูมิ ผศ. ดร. manit akkhachat เด็กหญิงสุนิตา มีเงินนะครับ พ่อสุริยัน ฝาชัยภูมิ รุ่นพี่รุ่นน้องหลานนะครับ เชิญครับ แม่ดาว เดชชัยภูมิ ครูกาญจนา บุญกอง พ่อสมบูรณ์ ดวงมณีนะครับ เชิญครับ คุณครูอุทัย ชัยนาจีนะครับ แม่สำรวย หิรัญชาติ แม่นาค เสนาพลนะครับ เด็กหญิงปนัดดา อังคชาติ แม่บุญหลาย พลทยานะครับ เชิญครับ แม่ลินลา พร้อมชัยภูมิ ทองชัยภูมิ เด็กหญิงพรปรีดา พินโยดม นางกัญญารัตน์ รัชดา รัชตา แม่พิทยาพร ชินนอก แม่เบญจวรรณ กันหา แม่สุริยา เทินเผ่าครับ เชิญครับ แม่สุภกร ชินนอก แม่นงรัก ลาสัมพันธ์ แม่นภาจรัส เพชรวิเศษ ผู้ใหญ่น้ำมนต์ ศรีชัย บ้านหนองจานนะครับ แม่ทองล้วน หัวไทย คุณครูรัตนาพร รักวิชา แม่สมจิต ยืนชีพ แม่วันลบ รุ่งรังสีนะครับ เชิญครับ แม่ประคบ เพชรวิเศษ สอบต. สุนทร ไวยจำปา นางอรุณรัศมี กิรินการนะครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับ แม่ดอกซ้อน เจนจิต แม่ต่อม ศรีเขียวแก่ แม่บำเพ็ญ มาชัยภูมิครับ เชิญครับ แม่บัวลิน กำเนิดจอก พ่อแป้ง แดงสกุล พ่อรัตนชัย สุริยวงศ์ แม่สุมาลี ภาสิทธิ์ นักจัดการทั่วไปของโรงพยาบาลคอนสารนะครับ คุณสุภรัตน์ เพชรวิเศษ พ่อปรีชา ศรีวิจารณ์ อาจารย์สมชาย วิเศษชาติ แม่ไพจิตร นามเข็ง แม่เกศ ทววัง ทวรัง พ่อธีรวุฒิ เจริญฤทธิ์ ร้อยตำรวจตรีสุภมงคล สุขี ผู้ช่วยมาตรา ลีพิลานะครับ เชิญครับ แม่บัวเลียง บันเทพ แม่เตียง เกมชัยภูมินะครับ เชิญครับ แม่ประมวย พินโยดม แม่บุญยง ปัทธิรกะ แม่หอม สูงชัยภูมิ พ่อวีระ ภาสิทธิ์ แม่เตียงทอง พันพิญญา แม่ม้วย ต่อสกุล พ่อทองเหลือง เหนียวชัยภูมิ แม่กาย ชัยเต็ม พ่อพิทักษ์ จันแก้ว แม่ยุวดี ไวยจำปานะครับ เชิญครับ แม่ทองพูน จันทา พ่อวาริน อัตตศรีนะครับ เชิญครับ ครับ ก็มื้อนี้ก็มี 68 เจ้าภาพครับ สำหรับคืนที่ 3 นะครับ เผื่อพี่น้องมีเพิ่มเติมก็เข้าใจไปวางใส่กันได้นะครับ
จ้ะ บ่เป็นหยังค่ะ ดีหมด จ้า บ่เป็นหยัง นี่ใส่ที่สอง หรือใส่นั่น ใส่อย่างมันคือกันไหม เขาจะรักกันไหมล่ะ
น่าจะหมดแล้วครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.